ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คาถาโบราณชั้นสูง ตำนานหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อปาน คาถาปัญจเทพอาวุธ ปัดเป่าภูตผีปีศาจร้าย คุณไสยมนต์ดำ แคล้วคลาดทุกประการ คาถาปัญจเทพอาวุธ สักกสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธัง ยะมะนัสสะนายนาวุธัง อวรกสะทุสาวุธัง นารายสะจักราวุธัง ปัญจอาวุธานัง เอเตสังอานุภาเวนะ ปัญจอาวุธานัง ภัคขะภัคคา วิจุนนัง วิจุนนา โลมังมาเมนะ พุทสันติ บางตำราใช้คำว่า พุทสันติ ขัจฉะอะมุมหิ โอกาเสติ ถาหิ เป็นคาถาใช้เสกมีดหมอก็ได้ หรือจะตั้งสวดแล้วตั้งจิตให้เกิดอาวุธทั้งห้า ซึ่งเทพาวุธที่มีอานุภาพมาก ปัจจุบันหาคนทราบน้อยมาก ส่วนใหญ่อาวุธจะมีเพียง 3 บ้าง 4 บ้าง ผู้เป็นเจ้าของคาถานี้คือ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ คาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มาก แม้นจามเป็นอักขระใส่ผ้าก็ป้องกัน แล้วยังเป็นแคล้วคลาดอีกด้วย อาวุธ 5 ในที่นี้หมายถึง พระคาถาอาวุธ 5 ประการ มีอยู่ 2 สายคือ สายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และสายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาวุธในพระคาถาอาวุธ 5 ประการ ทางสายหลวงพ่อเดิมมีดังนี้ คือ 1. สังกสะวชิราวุธัง คือวชิราวุธของพระอินทร์ 2. ยมนัสสะนยนาวุธัง คือในตาของพระยายม 3. เวสสุวรรณสะคทาวุธัง คือกระบองของท้าวเวสสุวรรณ 4. นารายสะจักราวุธัง คือจักรของพระนารายณ์ 5. อวรกสะทุสาวุธัง คือผ้าแดงโพกหัวของอวรกยักษ์ ในส่วนของพระคาถาอาวุธ 5 ประการทางสายหลวงพ่อปานก็มีดังนี้ คือ 1. สักกสะวชิราวุธัง คือวชิราวุธของพระอินทร์ 2. ยมนัสสะนายนาวุธัง คือในตาของพระยายม 3. เวสสุวรรณัสสะคทาวุธัง คือกระบองของท้าวเวสสุวรรณ 4. อวรกัสสะภูสาวุธัง คือผ้าแดงของอวรกยักษ์ และ 5. พุทธสะธรรมจักกราวุธัง คือพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้า พระคาถาว่าดังนี้ ให้ตั้งนะโม 3 จบ แล้วกล่าวว่า สังกสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณคทาวุธัง อวรกะสะทุสาวุธัง ยมัสสะนายนาวุธัง นารายสะจักราวุธัง ปัญจอาวุธานัง เอเตสังอานุภาเวนะ ปัญจอาวุธานัง ภัคคะภัคขา วิจุนนัง วิจุลโล มังมาเมนะ พุทธสันติ ขันฉะอะมุมหิ โอกาเสติถาหิ ซึ่งพระคาถานี้รวมอาวุธ 5 ประการ ที่กล่าวว่ามีฤทธิ์มากที่สุดคือ 1. วชิราวุธ อาวุธประจำกายของพระอินทร์ที่ปราบมารร้ายและอสูร 2. ไม้กระบองที่ยันกายของท้าวเวสสุวรรณอันเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจไม่ว่าจะเป็นผีอะไรก็ต้องเกรงกลัวท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งนั้น 3. ผ้าแดงของอวรกยักษ์ ผ้าแดงของอวรกยักษ์นี้เป็นอาวุธที่ร้ายแรง ตามที่โบราณกล่าวไว้ว่า ผ้าผืนนี้ตกลงบนพื้นพิภพแห่งใด จะไม่เป็นจุลและจะปลูกอะไรไม่ขึ้นตลอดกาล 4. ไนยเนตรของท่านพญายมที่เพ่งแล้วภูตผีทั้งหลายจะมอดไหม้เป็นจุลมหาจุล 5. กงจักรของพระนารายณ์ตามลัทธิพราหมณ์ถือว่า กงจักรนี้ของพระนารายณ์ปราบได้ทั้งสวรรค์ อสูรและใต้บาดาลมีฤทธิ์มากมายเหลือคณานับ พระคาถาเทพอาวุธบทเต็ม สัมเพเทวา ปิสาเจวะ อาวรกา ทโยปิจะขันคังตาระ ปันตัง ทิสวา สัพพยักขา ปารายันติ สักกัสสะวชิราวุธัง ยมราชานะ ยะนาวุธัง อาวรกัสสะทุสาวุธัง นารายสะจักราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธัง ปัญจอาวุธา ติคตะลาโลเก ปาตุระโห ขตาสพเพ อิเม ทิสวา สัพเพ ยักขา ปารายันติ ใช้คู่กับมีดหมอ หรือมหาศาสตราวุธสำนักไหนก็ได้ แช่ลงขันน้ำมนต์แก้คนถูกผีเข้า คุณไสยได้สารพัดดีนักแล เมื่อเราสวดจึงเท่ากับว่าได้อัญเชิญความศักดิ์สิทธิ์ของอาวุธทั้ง5ประการ ด้วยอำนาจอาคมและไสยวิธี มีสถิตในมีดหมอหรือพระขรรค์ของเราก็ย่อมไว้วางใจได้ว่าต้องทรงอำนาจในทางปราบมารร้าย ภูตผีปีศาจอำนาจฝ่ายต่ำ การกระทำย่ำยี และป้องกันอันตรายจากมนุษย์และสัตว์โลกได้อีกด้วย หลวงปู่ขวัญวัดบ้านไร่จังหวัดพิจิตรได้มาจากหลวงพ่อเดิม ท่านว่าใช้เสกมีดหมอ พระขรรค์ หรือแม้แต่ท่องธรรมดา ก็ปัดเป่าภูตผีปีศาจร้ายคุณไสยไปได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่